กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้เราจะมาแจกเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟ เอช มีทั้งหมด เจ็ด ตัวค่ะ ให้ทุกคนลองกดสมัครเน็ตที่เราแจกให้ครบทุกตัวกันเลยนะคะ หวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้ ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปรับชมรหัสเน็ตฟรีตัวแรกกันเลยค่ะ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน สามหกศูนย์ สี่เหลี่ยม ความเร็วเน็ตอยู่ที่ หนึ่งกิก อายุการใช้งาน หนึ่งวันค่ะ รหัสเน็ตตัวที่สอง ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า แปด สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ รหัสเน็ตตัวที่สาม ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน สาม แปด สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สิบ กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ รหัสเน็ตตัวที่สี่ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน สาม ห้า สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันเหมือนกันค่ะ ไปดูตัวที่ห้ากันเลยค่ะ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน แปด สอง หก หก สี่เหลี่ยมค่ะ อายุการใช้งาน เจ็ด วัน ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิกค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวที่หก ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า เก้า สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สอง กิก อายุการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวที่เจ็ดนะคะ เป็นตัวสุดท้าย ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน ห้า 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 ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ หนึ่ง กิก อายุการใช้งาน หนึ่ง วันค่ะ นี่ก็เป็นเน็ตฟรีที่เราเอามาแจกให้ทุกท่านได้ลองไปสมัครกันดูนะคะ หวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ